เดี๋ยวเรามาดูเฉลยนะคะ 4.358 นะคะ หารด้วย 0.2 วงเล็บปิดนะคะ แล้วก็บวกด้วย 3 เศษ1ส่วน2นะคะ ถ้าเราเห็นโจทย์แบบนี้นะคะ นักเรียนสามารถเลือกได้ว่านักเรียนจะเปลี่ยนจากเศษส่วนเป็นทศนิยม หรือจะเปลี่ยนทศนิยมเป็นเศษส่วนนะคะ แล้วแต่นะคะ แต่ตอนนี้ครูจะเสนอวิธีการเปลี่ยนทศนิยมให้เป็นเศษส่วนนะคะ เพราะมัน น่าจะง่ายนะคะ นักเรียนสำหรับการหารทศนิยมนะคะ แต่เดี๋ยวครูจะทำมาให้นักเรียนดู2วิธีนะคะ วิธีแรกเดี๋ยวครูจะทำทศนิยมให้เป็นเศษส่วนก่อนนะคะเรามาดูกันเลย นะคะ ขั้นตอนที่1เลยทำในวงเล็บก่อน 4.358 นะคะ เราสามารถเขียนเป็นเศษส่วนโดยการเอาจุดออกนะคะ แล้วก็เขียนเลขเดิม ทศนิยม3ตำแหน่งแทนด้วย0 3ตัวนะคะ 1 2 3 นะคะ ทศนิยม3ตำแหน่งก็ต้องมีส่วนเป็น 1,000 หาร 0.2 เขียนเลข2นะคะ มีส่วนเป็นเลข10 เพราะทศนิยม1ตำแหน่ง วงเล็บปิดนะคะ บวก อันนี้มันเป็นจำนวนคละ เราต้องทำจำนวนคละให้เป็นเศษเกิน โดยการเอาล่างคูณกับตัวหน้า แล้วก็ไปบวกกับตัวบน 3คูณ2นะคะ ได้ 6 6บวก1เป็น 7 นะคะ ส่วนตัวส่วนเหมือนเดิมเลข2 ต่อไปเรามาดูนะคะ เรามาทำใน เครื่องหมายวงเล็บกันก่อน โอ้ย นะคะ เท่ากับ นักเรียนสังเกตไหมคะ การหารเศษส่วนตัวหน้าเหมือนเดิม เปลี่ยนเครื่องหมายหารเป็นเครื่องหมาย คูณ ตัวหลังกลับเศษเป็นส่วน เอาบนลงล่าง เอาล่างขึ้นบน บวกเศษ7ส่วน2นะคะ ทำลงมาเลย ต่อไปมันเข้ามาเป็นการคูณเศษส่วนค่ะ เราตัดทอนได้ไหม ตัดทอนได้เราตัดทอนก่อนนะคะ บนกับล่าง ไม่ได้ บนกับล่างอันนี้ได้ไหมคะ ได้นะคะ บนกับล่างอันนี้ได้นะคะ เราจะเลือกตัดอันไหนดี ครูเลือกตัดแนวทะแยงนะคะ มันจะง่ายกว่า เอา10ตัดเลย ล่าง1ตัวบน1ตัว ล่าง1ตัว ก็จะเหลือ4 3 5 8 ส่วน100คูณด้วยเศษ1ส่วน2บวกด้วยเศษ7ส่วน2นะคะ ต่อไป บนกับล่างตัดได้ค่ะ นี่เลขคู่ อันนี้ก็เลขคู่ แต่เราเลือกตัดในแนวทะแยงน่าจะง่ายกว่า แต่ใครจะตัดตรงนี้ก็ไม่ผิดนะคะ แต่ครูขอตัดอันนี้2 1 2 2 2 4 2 1 2 เหลือเศษ1นะคะ2อะไรได้15 2 7 14เหลือเศษ1 2อะไรได้18 2 9 18ก็จะเหลือ2 1 7 9ส่วนด้วย100อันนี้เป็นเลข1ตรงนี้เป็นเลข1ก็มีค่าเท่ากับ1ไม่ต้องเขียนก็ได้นะคะ ก็ในวงเล็บหมดแล้วกลายเป็นตัวนี้บวกเศษ7ส่วน2กลายมาเป็นการบวกเศษส่วนแล้วค่ะ แต่ตอนนี้ตัวส่วนเท่ากันไหมคะ ตัวส่วนไม่เท่ากัน การบวกเศษส่วนถ้ามีตัวส่วนไม่เท่ากัน เราต้องทำให้ตัวส่วนเท่ากันค่ะนักเรียน โดยการนำตัวส่วนมาหาครนนะคะ หาครนของ100กับ2 2 5 2 0 2 1 2หมดแล้วยังคะ หมดแล้วครนคือ2คูณ50แล้วก็คูณ1มีค่าเท่ากับ100ต่อไปการบวกเศษส่วนหรือลบเศษส่วนถ้าตัวส่วนไม่เท่ากัน เราต้องทำให้ตัวส่วนเท่ากันโดยการหาครนเมื่อเราหาครนมาได้แล้วเราต้องทำตัวส่วนให้เท่ากับครน เมื่อกี้ครนเราหามาได้100จำนวนข้างหน้ามีส่วนเป็น100แล้วไม่ต้องทำอะไรค่ะไปทำตัวหลังเลยเขียนเหมือนเดิมนะคะตัวข้างหน้า ตัวนี้มีส่วนเป็น2อยู่ทำยังไงให้มันเป็น100ก็คูณค่ะ2คูณอะไรได้100คูณ50นี่นะคะ เท่ากับ 2179 ส่วน 100 บวก 7 คูณ 5 เห็นไหมคะ มี0โผล่มา1ตัว ใส่0รอไว้ได้เลย 7 5 35 ตัวส่วนเป็น 100 สังเกตเลยค่ะ ตัวส่วนเท่ากันแล้ว เอาเศษมาบวกกันค่ะ 2179 บวกด้วย 350 ได้เป็น 9 ได้ 5 ได้ 2 ได้ 2,529 ส่วน 100 นี่ค่ะ ที่เราทบทวนกันมาก่อน การเปลี่ยนเศษส่วนเป็นทศนิยม การเปลี่ยนทศนิยมเป็นเศษส่วนนี่ เราต้องเปลี่ยนเศษส่วนให้เป็นทศนิยมค่ะ ต้องเป็นทศนิยมกี่ตำแหน่ง เราก็เขียนตัวเศษไว้ก่อนเลย ทศนิยมกี่ตำแหน่งแบบนี้มี0 2ตัว ทศนิยม2ตำแหน่งค่ะ ใส่จุด ตัวนี้เป็นวิธีการคิดนะคะ ได้แล้วค่ะคำตอบ ได้คำตอบเป็น 25.29 ค่ะ ทำถูกกันไหมคะ?